มองทอดสายตาไปครับ
เนี่ย
มา4 คนเตียง7 คน
เตียง7 คนครับเอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่าใช่หรือเปล่า
ก็
เดี๋ยวจะไม่เชื่อ
ง่ายๆครับผมมาเนี่ย
ก็ได้มันไงไร่ภูจำปาไร่ภูจำปารีสอร์ท
เลือกนอนได้เลยครับ 2 ชั่วโมงเปลี่ยนเตียง 3 ชั่วโมงเปลี่ยนเตียงก็ได้
คือ เราไปลง YouTube ได้เลยแล้วก็
ไร่แล้ว
แนะนำได้เลยว่า
เนี่ยครับ
ไร่ภูจำปารีสอร์ท
ไร่จำปารีสอร์ทเนี่ยถือว่า
ภูจำปา
จำปารีสอร์ท
โอเคเลย
ภูจำปา
เรามาแค่4 คนแต่ให้เรา7เลย
7นะ
ภู จำปารีสอร์ท
เราคิดราคาไม่แพงด้วยนะ
จ่าย 300 บาท
คนละ300
ถ้าเป็นไปได้นะถ้าพูดถึงถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยวผมแนะนำเลยนะไร่จำปานะครับแนะนำ
คนละ 300 ภูจำปา
มาที่นี่เลย
ภูจำปาสิ
นะ
ภูจำปา
ไร่ภูจำปาไร่ภูจำปา แล้วก็เจ้าของเนี่ยอัธยาศัยดีมากเลย แล้วก็ครั้งแรกที่เจอก็คือปิ๊งกันเลย
ปิ๊งกันเลย
จ้ะปิ๊งกันเลย
ถือว่าได้นะครับได้
สวัสดีตามตอนเช้าช่วง6 โมงครับผม เคลมว่ามีหมอกแต่ว่าไม่มีหมอก เป็นอะไรที่ น่าเสียใจมากนะในตอนเช้านี้ จะมีนู่นนะ
ต้องเสียใจ โน่นฝั่งโน้นมาแล้ว กำลังมา
ครึ้มเลยนะครับผมเหมือนฝนจะตกนะเนี่ย จะตกหรือเปล่าเนี่ย หนาวมากครับ น่าจะประมาณ19 องศานะ หำเนี่ยหำอะไรหดหมด ยอดนะครับ รถก็จอดอยู่ข้างล่างครับผมนี่ พากันนอนอยู่ชั้น3นะครับ กินบรรยากาศ หนาวนะครับ ฝั่งนี้ก็ลมเข้านะครับโดนโครบเข้ามา ต้นอะไรไม่รู้เหมือนต้นสะเดาเลยนะครับนี่ ส่วนหลังบ้านก็จะเป็นหุบเขานะ ขึ้นไปด้านบนนะครับ มีทางด้วย มีทางขึ้นไปนะครับนี่ นี่ครับผมที่นอนค้ามแรงกันเมื่อคืนนะครับผมมากัน4คนแต่มีเตียงทั้งหมดอยู่ที่7เตียงนะครับผม นี่ พากันนอนเด้าดากกันเมื่อคืนครับผมสุริยาก็เด้าดากกับ ไพศาลนะครับผม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ประสิทธิ์ก็นอนกลนนะครับแครกแครกแครกอยู่นะครับ
ยี่บ้ายี่บ้าเราด่าอยู่บ้า
นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ
นี่ครับคนที่นอนโกนโกโก้เมื่อคืนครับนึกว่าเสียงอะไรเสียงหมาน้อย โกนโกโก้เลย
นอนเด้าดากกับประสานอยู่
Oh my god!
นี่ครับผมบรรยากาศช่วงเช้าประมาณ
ไม่ใช่ครับพี่ครับใช่
7:30 นะครับของวันนี้
ต้นยังไงเนี่ยคนเขียว
แส
นี่เป็นมุมต้นยังไงต้นเขียวกันเท่าบ่
พยังว่าอยู่นะ
ต้นไผ่
บรรยากาศตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จก่อนแล้วก็จะเดินทางไปยังภูทับเบิกกันนะครับผม
โอเค ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภูทับเบิกที่ล่ารอกันมานานเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับถนนก็ว่าซิกแซกจะเป็นยังไง
มากเลย
นะครับ คนนี้ก็เป็นผู้นะครับผมนำตูดนะครับผม ชอบนะครับผู้วิชาการทางตูดนะครับ นี่
ว่าอากาศแจ่มใสมากนอนรับดีปะ
เช้าเช้าวันสดใสนะครับผมบรรยากาศดๆนะครับผมนอนเมื่อคืนหลับไหลครับผม
รับเลิกเที่ยงไหนี หากินกาแฟอะไรปะ
บรรยากาศดีมากนะครับผมเช้าเช้า นะครับนอน
ตีไปไหม ลูกของเลย แต่ตัวตีนเสือไปเลยเขาเหยียบแตนเลย
ต้นไม้ก็สวยมากครับต้นไม้นี้
ปวดตีนเลย
เป็นพุ่มเป็นพุ่มครับขึ้นมาเนี่ยเป็นยอดเป็นพุ่มเป็นพุ่ม
ที่เหยียบแตนเสืออยู่ โอ้ปวดไล่แตน
โอเคเดี๋ยวไปใส่เสื้อผ้าก่อน
สวยมากนะครับผม
รุ่นบลูทูธขายอยู่ตอนนี้ขายอยู่4,900ครับ หน้าตานี่รุ่นใหม่หน้าตาคล้ายกันแล้วเป็นสีดำ
ผมในรีสอร์ทนะครับผม ก็ข้าวต้มนะครับมีข้าวต้มมีขนมปังนะครับมีกาแฟนะครับรอเสิร์ฟ นะครับ ก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งครับผมในเขานะครับกินไปนะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับผมนี่ บรรยากาศสุดยอดเลยครับได้บรรยากาศดี
โอ้
สุดยอดเลยบ้าง
โหดมาก
ไปมาแล้วครับไป
ไปหมดละ
ครับเขาไล่มาเรื่อย
ปี52
ปี52ที่ได้มาใช่ไหมฮะ ไอ้
อย่างเงี้ยใช่ไหมน่ะ
มาเราชิม
ลูกมันจะเป็นอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยเนี่ย นี่ลองจับดูเอาชิมดู
มันดี
มันไม่ต้องห่วง
อันนี้มันหวาน อันนี้มันจะออก
อืม
หวานไงอันนี้นะ ไม่เอานิ้วไว้
นี่ ปั๊บอย่างเงี้ยใช่ไหมน่ะ ลูกมันจะเป็นอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยเนี่ย ลองจับดูเอาชิมดู
มันดี
นี่มันไม่ต้องห่วง
อันนี้มันหวาน อันนี้มันจะออก
อืม
นะมันอยู่ก่อน ดีป่ะ
อืม
คั่วอบแล้วนี่มันจะมันกรอบ
ตัวเปล่า ครับ